อ่าเดี๋ยวขออนุญาตอัปเดตนะครับ เป็น Upgrade EA ตัวล่าสุด มี <coughs> พอดีพอร์ตเนี้ย เป็นพอร์ตบังเอิญนะครับ คือถอนถอนเงินออกไปเกลี้ยงแล้ว เหลือติดอยู่ในบัญชีอยู่แค่สี่เหรียญนะฮะ แต่ว่ามีเครดิตอยู่สามสิบเอ็ดณอาทิตย์ที่แล้วนะครับ มีอยู่สี่เหรียญ แล้วก็ ก็เลยผมก็เลยเอา อี เอ อีกตัวหนึ่งชื่อตัว Control นะ มาวาง ก็มันก็ทำกำไรได้แล้วก็ปิดอะไรได้ แล้วก็มีกำไรขึ้นมาจนพอร์ตเริ่มจะเห็นการทำงาน เนื่องจากว่าตัวนี้มันเป็นตัวที่ที่ผมไม่กล้าเอามาใช้ เนื่องจากว่าฟังก์ชันมันเยอะมาก คือมันเอาทุกอย่างทุกครบทุกส่วนของ อี เอ นะครับ มามาใส่มีมีทั้งกำหนดทิศทางตั้งแต่ระดับระดับ Day ผ่าน แอล อี ดี นะครับ แล้วก็ชี้เป้าระดับ ห้า นาที หนึ่ง นาที แล้วก็มีการนำค่าแข็งอ่อนเข้ามาร่วมมีแล้วก็มีของเก่าครบของใหม่เติมเข้ามาเต็ม ผมก็เลยไม่กล้านำมาใช้ แต่ว่าเมื่อนำมาใช้กับพอร์ตสี่เหรียญที่ว่ากลายว่ามันทำกำไรได้แล้วก็นิ่ง ผมก็เลยเขียนเพิ่มเติมจากที่พวกเราช่วยกันดูนะครับว่ามีอยู่เซตสิบสี่ของ ยู เจ ที่มันออกออเดอร์ซ้ำอยู่นะครับ ก็มาปรับเพิ่มด้วย แล้วก็มาเพิ่ม <coughs> เป็นปุ่ม ปุ่มให้คลิกได้นะครับ close all close profit ก็คือตัวนี้จะปิดปิดทั้งหมดเลย คลิกปุ๊บก็ปิดหมดเลยนะครับ แล้วก็ close profit ก็ปิดเฉพาะกำไร กลับมาเพิ่มอีกตัวหนึ่งก็คือเพิ่มเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ target per day นะครับ ก็คือว่าถ้าเราตั้งตั้งกำไรไว้ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เมื่อเทรดเก็บไปเก็บไปปิดไปอะไรนะครับ แล้วก็มีดอดาวที่ค้างอยู่เนี่ย ถ้ากำไรที่ปิดไปเนี่ยมากกว่าตัวเนี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเคลียร์เกลี้ยงเหมือนกันนะครับ เหมือนเริ่มเริ่มใหม่ ซึ่งตัวเนี้ยเป็นเป็นตัวจุดประกายว่าทำไมจากสี่เหรียญถึงไปได้นะครับ ก็เลยมาเทียบอีกพอร์ตหนึ่งปัจจุบันเนี่ย ตัวเนี้ย ตัวนี้พอร์ตหก หกร้อยกว่าเหรียญเอาสามร้อยกว่าเหรียญนะครับ สามร้อยกว่าเหรียญก็นำตัว UFO Control มาใช้ ก็เคลียร์เกลี้ยงเหมือนกันนะครับ ตอนนี้มีผมตั้งตั้ง target per day ก็คือว่าไว้ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตนะครับ ของ balance คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ balance ก็จะเคลียร์เคลียร์กำไรทุกศุกร์หรือทุกสี่ชั่วโมง เนื่องจากว่าตัวนี้เป็นระบบคล้ายๆกับของการเทรดกองทุน เอฟ ที เอ็ม โอ ที่เปิดให้ run ได้เฉพาะจันทร์ถึงศุกร์ แต่พอตลาดจะปิดในวันศุกร์ ก็ในพอร์ตต้องไม่มีออเดอร์ค้างนะครับ เสาร์อาทิตย์ไม่ถือไปเริ่มใหม่วันจันทร์ ก็นำหลักการนี้มามามาคิดเป็นการเคลียร์เคลียร์ออเดอร์ออก ถ้ามีกำไรถึงเป้าที่เราตั้งไว้นะครับ ก็คือมีชื่อว่า Target percent per day ตัวนี้เลข ห้า ก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ทำกำไรไปแล้ว ศูนย์จุดห้าสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่เก็บสะสมมาได้ก็คือปิดเพิ่งปิดไป สอง เหรียญ สอง เหรียญมันก็นำมาคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้ ศูนย์จุดห้าสี่ห้า ของ หกร้อย เอ่อ ของ สามร้อยหกสิบแปด ซึ่งทำกำไรไป สอง เหรียญ สอง เหรียญเนี่ย ตรงตรงนี้หน่วยเป็นเหรียญนะครับ profit bucket ก็คือกำไรที่เก็บไว้ในตะกร้า ที่เก็บสะสมไว้ได้นะครับ ที่เก็บสะสมไว้เนี่ยเท่าไหร่ ตรงนี้หน่วยเป็นเหรียญ แล้วก็ผมก็มาคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ แล้วแล้วก็ถ้าตัวเนี้ย take percent profit เนี่ย เมื่อมันมากกว่า ห้า นะครับ ก็จะปิดเคลียร์เกลี้ยงนะครับ เคลียร์ออเดอร์ให้เกลี้ยงกระดานเลย ก็ <coughs> ซึ่งเราสามารถตั้งค่าได้นะเพิ่มเติมนะครับ อยู่ใน input ของ อี เอ อยู่ประมาณบรรทัดสุดท้ายเลยครับ ตรง target per day ตัวนี้เท่ากับ ห้า ก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ คิดจาก balance แล้วก็ clear order per day ผมตั้งไว้เป็น true เราสามารถ double click แล้วก็เปลี่ยนเป็น false ได้ ก็คือไม่ไม่ไม่ใช้ระบบนี้นะครับ ไม่ใช้ระบบเคลียร์นะครับ นี่ผมตั้งไว้ true ก่อน ก็คือถ้าเราใส่ false เข้าไปก็คือว่าระบบคิดประเภทที่ว่าถึงเป้าเท่าไหร่แล้วเคลียร์ให้ให้พอร์ตว่างเนี่ย ก็จะไม่ใช้นะครับ แต่นี่คือใช้อยู่นะครับ เปิดใช้อยู่คือ true ตัวนี้เราสามารถเปลี่ยนเลขได้จาก ห้า เป็น หก เป็น เจ็ด เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หน่วยเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็เดี๋ยวถ้าท่านใดจะอัปเกรดนะครับ ก็เดี๋ยวส่งหมายเลขบัญชีเทรดมาได้เลยนะครับ